안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER กับเพลง DRIP กันนะครับ รายงานกันสักหน่อยว่าในตอนนี้ชาร์ตเมลอนนะครับของ DRIP ยังคงอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบห้า เกาะไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็จะต้องขยับขึ้นไปอีกนะครับ รอการโปรโมทรอบ สอง ของเบมอนบน stage อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเด็กๆเบมอนกำลังเดินหน้าออกรายการวาไรตี้กระแสกำลังมาเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตของชาร์ตที่ขยับขึ้นไม่ว่าจะเป็นชาร์ตไหนก็ตามเดี๋ยวเรามารายงานอีกที แต่ในตอนนี้เบมอนนะครับอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบห้า บวกเพิ่มขึ้นมาประมาณ สอง อันดับด้วยกันบนเมลอน Top หนึ่งร้อย นะครับของทางเกาหลีใต้ ชาร์ตในเกาเนี่ยอาจจะไม่ได้เปรี้ยงปร้างขนาดนั้นนะครับแต่ว่าฝั่งอินเตอร์ที่ปาอย่างบอกว่าเบมอนกำลังจะบุกเข้าไปเนี่ยแตกแตนแบบฮือฮาเติบโตฝั่งอินเตอร์แบบสุดๆนะครับแต่ในเกาหลีเนี่ย BABYMONSTER ก็ไม่ได้แบบเงียบกริบเลยนะทุกคนกระแสกำลังมาดีทีเดียว เดี๋ยวมารอดูชาร์ตวันต่อๆไปของ BABYMONSTER กันนะครับว่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมไหมตอนนี้กระแสในเรื่องของการร้องในรายการวิทยุแล้วก็วาไรตี้ที่เบมอนเนี่ยกำลังเดินหน้าไปออกเพิ่งที่จะแบบถูกพูดถึงกันต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเดี๋ยวอาจจะกระตุ้นชาร์ตในเกาเนี่ยให้พุ่งขึ้นก็ได้เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกครั้งนะครับนอกจากนั้นนะครับในตอนนี้เบมอนเนี่ยกำลังที่จะได้ หนึ่งร้อย ล้านสตรีมจากอีกเพลงเพิ่มมาแล้วนะทุกคนตามไปฟังไปสตรีมเพลงในอัลบั้มของ BABYMONSTER กันเยอะๆนะครับล่าสุดเลย Like That ยอดสตรีมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ล้านแล้วเหลืออีกเพียงแค่ หนึ่ง ล้านตีกลมๆไปเลยนะครับก็จะได้ หนึ่งร้อย ล้านสตรีมเป็นเพลงต่อไปของ BABYMONSTER บน Spotify กันแล้ว ดังนั้นใครมี Account Spotify นะครับหรือว่าชอบฟังชอบสตรีมเพลงใน Spotify อยู่แล้วอย่าลืมไปฟังเพลงของ BABYMONSTER กันพุ่งไปที่ Like That แล้วก็ตามด้วย DRIP นะครับแล้วก็ Click Clack รวมไปถึงเพลงในอัลบั้มใหม่วนไปเพลงอัลบั้มก่อนหน้าวนกลับมา Like That เอาให้มันแบบแตกแตนกันไปทุกบั้มทุกเพลงของ BABYMONSTER กันเลยละกัน และถ้า Like That นั้นคว้า หนึ่งร้อย ล้านสตรีมมาได้เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังนะครับ คลิปนี้เราแวะมาเพียงเท่านี้เดี๋ยวเมาส์กันต่อฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย สวัสดีครับ 안녕.